ฟินอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เมื่อถูกพูดถึงหวานใจหนุ่มรุ่นน้องนนกุล ชานนท์ สันติธรกุล หลังล่าสุดทางอินสตาแกรมโพลิพัทจัดให้ก็ได้เผยคลิปขณะที่แอฟ ทักษอรกำลังสัมภาษณ์แต้วณฐพร ในรายการสามแซ่บถึงเรื่องการที่ถูกหมอช้างทักว่าจะได้แต่งงานปีหน้า จู่ๆพิธีกรชายอย่างหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามเธอขึ้นมาว่า แล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม ซึ่งคำตอบที่ได้นั้นเรียกเสียงฮือฮาได้อย่างดี แอฟ ทักษอร หมอช้างทักว่าปีหน้าจะแต่งงานเหรอคะ แต้วณฐพร จริงๆ ไม่ได้ทักหรอกค่ะ หนุ่มกรรชัย แล้วแม่หมอช้างทักบ้างไหม แอฟ ทักษอร นี่ไง ทุกอย่าง เดี๋ยวจะตามรอยแต้ว แต้วณฐพร อุ๊ย ตามหนูเลยเหรอ แต่หนูก็ตามพี่ได้นะคะ งานนี้แอฟ ทักษอรถึงกับเข้ามาตอบกลับคลิปดังกล่าว โดยการแซวตัวเองไว้ว่าไม่น่าเล่นเลย ต่อมาแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น